ออนไลน์เจ้าวันนี้คุณผู้ชมเจ้าเริ่มต้นกันตีเพจไทยคู่ฟ้าไปพอภาพท่านนายกตะวา
เจ้า
หลายคนหันนะท่านนายกแต่งชุดสีสันสดใสขนาดเลย
อืม ต้องบอกว่าเก๋มากๆเลยนะเจ้า
เอ อเนี่ยนะเจ้าคุณผู้ชมนี่เลยมาแบบสีแดงๆส้มๆ
อืม เจ้า
เนาะอันนี้เป็นเรื่องของ Soft Power เหมือนกันเจ้าคุณผู้ชมแต่ว่านี่เนี่ยเจ้าทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ไปเป็นประธานในการประชุมเนาะคณะกรรมการยุทธศาสตร์ Soft Power เนี่ยนะเจ้าท่านก็เลยสวมชุดนี้ไปเลย
เจ้า
ใส่เสื้อตัวนี้ไปเลยนะเจ้าคุณผู้ชมเป็นเสื้อตีเปิ่นมีการดีไซน์ออกมาคือมันมีรูปแบบติดทันสมัย
อืม เจ้า อืม
เนาะจริงๆถ้าเราดูลายเนี่ยเหมือนผ้าขาวม่านะ
แม่นแต่ออกมาออกแบบมาเป็นสูทแบบสากลนะเจ้า
เออ แม่นเป็นสูทแล้วท่านนายกใส่เปิงขนาด
อืม
เนาะ
ก็คือดู smart เลย
อ่าเนี่ยมีการตัดออกมาเป็นรูปแบบสากลอย่างที่บอกโทนสีช็อกกิ้งพิงค์แดงส้มสีสดนะเจ้าพอท่านนายกเดินเข้าไปปุ๊บหลายคนโอ้โห
คือ
สะดุดตา
แม่น
เพราะว่าสีมันสดใสแล้วก็มันมันเหมาะขนาดเลยใส่แล้วก็ซัมบ้าใส่แล้วดูเท่เนี่ยนะเจ้าก็เนี่ยเจ้าคุณผู้ชมก็เป็นภาพบรรยากาศไปพร้อมกับคุณอุ้งอิงคุณอุ้งอิงก็ใส่ผ้าขาวม่า
เจ้า อืม อืม เจ้าคุณอุ๊งเปิ้นก็บ่แพ้กันมีมีกิมมิคเล็กๆนะเจ้า
อืม แม่น
อันนี้เปิ้นก็
อันนี้ก็เป็น
ออกแบบโดยดีไซเนอร์ไทยตัวนะเจ้าอืม
แม่นเจ้าอ่ะงดงามขนาดเลยนะเจ้าคุณผู้ชมกำเดียวมีคลิปท่านนายกตอนตีท่านอู้จ๋าช่วงเปิดประชุมเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ Soft Power มาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันโดยท่านจะอู้วายอย่างพองไปฟังกันสักหน่อยหนึ่งเจ้า
ประชุมวันนี้เข้ามาห้องประชุมก็มีแต่รอยยิ้มนะครับ เป็นนิมิตหมายอันดี ทุกคนรู้สึกว่ายิ้มแย้มสดชื่นแจ่มใส แล้วก็ให้ความสำคัญกับการประชุมครั้งนี้ ก็ขอบคุณอีกทีครับสำหรับรอยยิ้มการต้อนรับที่อบอุ่น ท่านรองนายก ท่านรัฐมนตรี ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์สละเวลามา การประชุมครั้งนี้เป็นการหารือร่วมกันระหว่างส่วนราชการ ภาคเอกชน และผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อพิจารณาแนวทางการขับเคลื่อน Soft Power ประเทศไทยอย่างบูรณาการ รัฐบาลปัจจุบันมีนโยบายให้ความสำคัญกับการส่งเสริม Soft Power ของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง เน้นนะครับ อย่างต่อเนื่อง เพราะเห็นว่าเป็นเครื่องมือช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าและบริการ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ อีกทั้งเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์และเชื่อมั่นของประเทศไทยในเวทีโลก ปัจจุบันมีคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการผลักดัน Soft Power ของไทยหลายคณะ เช่น คณะกรรมการนโยบายส่งเสริมภาครัฐของประเทศไทย ด้วยเสริมเสริมภาพลักษณ์ของประเทศด้วยซอฟต์พาวเวอร์คณะกรรมการภาพยนตร์และวิดีทัศน์แห่งชาติ คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ จัดทำแผนขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์สร้างแบรนด์ไทยแข่งขันตลาดโลก คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้วยมิติทางวัฒนธรรม คณะอนุกรรมการส่งเสริมภาพลักษณ์ประเทศผ่านสื่อบันเทิงในลักษณะอำนาจละมุน ที่อาจมีความคาบเกี่ยวคาบเกี่ยวในเรื่องขอบเขตงาน และจำเป็นต้องมีกลไกรับผิดชอบโดยตรงเพื่อบูรณาการการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีประสิทธิภาพและเป็นระบบมากขึ้น รัฐบาลจึงได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทย โดยมีเป้าหมายการขับเคลื่อนโครงการแผนงานและมาตรฐานต่างๆ ที่มีผลกระทบสูง ผ่านคอนเทนต์ สิบเอ็ด อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์เป้าหมายของประเทศไทย ในลำดับต่อไปนี้ ขอให้คุณแพทองธารชินวัตร รองประธานกรรมการอธิบายแผนดำเนินงานหรือโรดแมปการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทย
จะเห็นได้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองก็คือความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เขาจะได้ผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเฮาตัวเอง
แม่นละเจ้า อืม ก็คือท่านก็เลยทำให้เป็นตัวอย่างก่อนเลยอืม
แม่นเออท่านก็เลยใส่ชุด
ด้วยเสื้อสีช็อกกิ้งพิงค์อืม
ชุดนี้ออกมาเลยเหมาะขนาดเหมาะแต่แต่เลยแล้วเวลาเขาหันท่านนายกไปที่ไหนก็จะมีแต่รอยยิ้ม
สดใสขนาด เจ้าแม่นละ
เนาะ อ่ะเนี่ยเจ้าท่านก็มีการประชุมตีตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล ประชุมรวมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อจะร่วมกันขับเคลื่อนเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ไทยตัวนะเจ้า
เจ้า